คำถามนะครับเกี่ยวกับฟิวเจอร์การเทรดฟิวเจอร์เนี่ยก็มีหลายตอนด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยตอนที่1นะครับไปชมกันครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับโปรอ๋องนะครับคลิปนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการเทรดฟิวเจอร์นะเพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยที่ติดตามช่องโปรอ๋องสนใจในการเทรดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะสนใจในการเทรดฟิวเจอร์ด้วยเพราะว่าจุดเด่นของการเทรดฟิวเจอร์เนี่ยก็คือ สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ผมก็ขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่เข้ามาเนี่ยก็พยายามเทรด spot ก่อนนะอย่าเพิ่งไปเริ่มที่ margin กับฟิวเจอร์เพราะว่าท่านก็ยังงงนะครับเรื่องของการ ยืมการอะไรต่างๆเลเวลเลทต่างๆพวกนี้ก็พยายามไปเทรดแบบ1ต่อ1ก่อนมีทุนเท่าไหร่ก็เทรดเท่านั้นก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเทรดแบบฟิวเจอร์แบบเลเวลเลทแบบ margin ที่แบบยืมได้ นะครับจะทำให้ท่านงงไปใหญ่นะครับ ยิ่ง ในเรื่องของ margin จะยิ่งงงเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันมีเรื่องของการ คืนด้วยมีเรื่องของดอกเบี้ยด้วยนะแต่ฟิวเจอร์เนี่ยข้อดีนะครับคือไม่มีเรื่องการยืมกับดอกเบี้ยมาให้เรางงนะครับมีแค่เลเวลเลทเท่านั้นแต่ว่าความเสี่ยงของฟิวเจอร์จะสูงนิดนึงเพราะว่าเราสามารถยืมนะครับได้จำนวนเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นเรื่องที่เราต้องพึงระวังสักนิดนึงแล้วก็พยายาม ทำความเข้าใจเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไม่เกิดการขาดทุนหรือสูญเสียจำนวนมากๆนั่นเองนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวบอกมา list ให้ฟังว่ามีคำถามเข้ามาเนี่ยเยอะมากบอกก็เลยตอบไม่ไหวซึ่งทุกวันนี้คำถามพวกนี้ก็ยังวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับบอกก็เลยพยายามที่จะทำคลิปเล่าให้ฟังแล้วกันจะได้ ไม่เป็นการเสียเวลาในการตอบคำถามนะแล้วว่ามีใครถามเข้ามาอีกบอกก็จะส่งคลิปนี้ให้ดูกันนะครับเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจนั่นเองเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราก็มาดูซิว่าคำถามประมาณไหนนะที่มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับก็ประมาณนี้แหละครับล้างพอร์ตล้างแค่ไหน margin mode คืออะไรอะไรประมาณนี้ผมก็พยายามรวบรวมเป็นคำถามมาให้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไป ดูกันแต่ละหัวข้อเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องแรกนะครับที่หลายๆท่านถามเข้ามาว่าเวลาล้างพอร์ตเนี่ยมันล้างยังไงนะครับเวลาโดนบังคับขายเนี่ยมันเป็นยังไง คือในกรณีที่เราใช้ cross margin type นะ ผมจะเข้าไปที่ future นิดหนึ่งนะครับ future แล้วก็เข้าไปที่ wallet ละกัน wallet future นะจะเห็นได้ว่ามันมี wallet USDTM นะครับเราพูดแค่ USDTM นะ Coin M ไม่พูดถึงแล้วกันUSDTM เนี่ยคือเราจะต้องมีเหรียญอะไรเหรียญ USDT ใช่ไหมนะครับแล้วเรามีเหรียญอีกเหรียญเป็น BNB ได้ไหมก็ BNB ก็ได้นะครับเอาไปจ่ายค่าธรรมเนียมส่วนการเทรดจริงๆสำหรับ USDTM เนี่ยเราใช้เหรียญ USDT นะครับในการเทรดนะดังนั้นเนี่ยเราจะเป็นจะต้องมีเหรียญ USDT ซึ่งเวลาเราโดนบังคับขายล่ะมันยังไงถ้าเราเป็น cross นะครับคือเหรียญไหนที่เราเลือกเป็น cross ไว้เนี่ยมันจะล้วงมาเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือศูนย์นั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ย สมมุติว่าเรามีอยู่ประมาณ790กว่าเหรียญเนี่ยถ้าในกรณีที่มันผิดทางเราเล่นฝั่ง long แล้วมัน short แล้วก็ทุบหนักเลยเนี่ยนะครับทำให้ เราติดลบเท่ากับ790กว่าๆนี่แหละ นะครับนั่นก็คือคำว่าบังคับขายเราก็จะหายไปหมดเลยเหลือศูนย์เลยนะครับเหลือศูนย์เลยดังนั้นเนี่ยถามว่าเอ้าเหลือศูนย์แล้วเหลือแค่ future wallet หรือเปล่าใช่ครับมันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ spot จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ margin ใดๆทั้งสิ้นนะครับ spot ท่านก็ยังคงเดิมนะ USDT ท่านก็ไม่ได้เกี่ยวกันตอนนี้บอกมี146เหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็ใน future มีอยู่792มันบังคับขายแค่ส่วนของ future นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นคำถามแรกนะที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับดังนั้นเราไปชมคำถามต่อไปครับคำถามที่2นะครับ Margin Mode คืออะไรนะครับ Margin Mode คืออะไร เราไปดูกันนะครับว่า Margin Mode เนี่ยคืออะไร มันสำคัญยังไงนะครับ คือ Margin Mode เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เราเปิด position เป็นแบบไหนอยู่นะครับสำหรับตัว ฟิวเจอร์นะอันนี้เราพูดฟิวเจอร์นะบางคนบอกเฮ้ย Margin Mode อยู่ใน Wallet Margin เปล่าไม่ใช่นะครับ ฟิวเจอร์วันนี้เราพูดฟิวเจอร์นะแต่ Margin Mode เนี่ยเราดูตรงไหนล่ะครับเรามาดูตรงนี้ครับเห็นไหม อย่างเช่นกรณีคู่ BNB ผมเลือกเป็น Isolate นะครับ แล้วคู่อื่นล่ะคู่ BCH เลือกเป็นอะไรเป็น Cross เห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะแต่ละคู่ก็จะมีการตั้งค่าที่แยก ออกจากกันได้เลยนะครับตอนนี้ผมจะลองตั้ง คู่ BTC แล้วกัน BTC ตอนนี้เป็น Cross อยู่อยากจะให้เป็น Isolate ได้ไหมก็สามารถตั้งได้นะตั้งเป็น Isolate กดยืนยันครับ หรือว่าจะตั้งกลับเป็น Cross ก็ได้นะครับ ตอนนี้หลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันคืออะไร Margin Mode คือผมพูดง่ายๆก็คือ Cross Margin น่ะเรามีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับเรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่ในตัว Future Wallet เนี่ย ถ้าในกรณีที่มันผิดทางเราเล่น long แต่ว่ามัน short แล้วทุบหนักนะครับมันจะทำให้เราติดลบเรื่อยๆติดลบหนักแล้วตรง balance เนี่ยจะลดลงเรื่อยๆจนเหลือศูนย์เนี่ยเราก็จะบังคับขาย อันนี้ cross margin เนี่ยมันจะยอมให้เราล้วงไปเอา ทั้งหมดใน wallet ของตัว future ได้นะครับนะในกรณีเป็น cross นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น isolate ล่ะข้อดีของมันคืออะไร นะครับ isolate ล้างก็คือล้างเท่านั้นนะครับอย่างเช่นผมเลือกตัว BTC isolate นะครับ ปั๊บ คราวนี้เราเปิด position เนี่ย เราสมมุติว่าเราเปิด 0.002 อย่างเงี้ย นะครับเปิดเป็น long ด้วยนะผมเปิดเป็น long ด้วยเอาแบบเปิดเลยแล้วกัน market นะ กดเลยครับ นะครับ ลืมเมื่อกี้พอเราแก้แล้วมันก็จะ ต้องใส่ใหม่นะกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ยืนยันการซื้อตอนนี้ผมเปิด position ขึ้นมาแล้วนะ position เปิดขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้นครับ มีราคาบังคับขายเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า มันจะ ติดลบจนเท่ากับ margin ที่มีเช่นตอนนี้เรามี margin อยู่ 3.7 เห็นไหมเราเจียดมาเล่นจาก700กว่าเหรียญนะครับเราเจียดมาเล่นอยู่แค่ 3.7 ถ้ามันติดลบเท่ากับ 3.7 เนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ย มันก็จะบังคับขาย ซึ่งราคาบังคับขายมันคำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าประมาณนี้นะ 35,500 โอ้เลขสวยทีเดียว 35,555 นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ PNL ติดลบนะครับ เท่ากับจำนวน Margin หรือ ที่เขาคำนวณมาให้แล้วก็คือ 35,515 นั่นแหละนะครับ ถ้ามันลงมาถึงตรงนี้ก็คือบังคับขาย ถามว่ามันแล้ว wallet เราจะโดนล้างไหมไม่โดนนะ เพราะว่ามันเป็น isolate ครับ นะครับ อันนี้คือข้อดีของ isolate นะครับสำหรับท่านที่ ไม่เข้าใจแล้วบอกจะปิด position ไปก่อนนะ ปิดไปนะครับ ปิด position ง่ายๆเลย แต่คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนเป็น cross ดูนะครับ เราลองมาเปรียบเทียบให้ดูกันเลย เปลี่ยนแบบ cross ให้ดูนะครับ ขนาดเท่ากันเลยนะครับ ลองใส่ขนาดเท่ากันmarket ไม่ต้องใส่ ใส่ตรงนี้นะครับ 0.002 นะครับ ขนาดเท่ากับเมื่อตอนที่เราเปิดเมื่อกี้ที่เป็น isolate นะครับ กดซื้อ ปึ๊บขึ้นมาครับ สังเกตดูอะไรตรงนี้นิดนึง position ขึ้นมาแล้วนะ บางทีมันไม่ขึ้นนะ มันก็ช้าหน่อย เห็นไหมครับ ราคาบังคับขายไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันคือทั้ง cross wallet เลย ก็คือประมาณเกือบ800 เหรียญนะครับ มาทำเป็น margin ซึ่งตอนนี้เราเปิด margin ไว้แค่ 3.7 นะครับ แต่มันสามารถติดลบไปได้มากกว่านี้นะครับ มากเป็น 100% เป็น 1,000% เลย จนกว่า cross wallet เราจะไม่เหลือเหรียญให้ติดลบแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมพยายามยกตัวอย่างให้เห็นว่าโอเค cross margin กับ isolate margin เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ หลังจากที่เราไม่เคยเจาะลึกรายละเอียดได้แค่เล่าอธิบายให้ฟังวันนี้เราก็เลยมายกตัวอย่างให้ดูด้วยกันใช้งานจริงไปเลยอ่ะตอนนี้ผมก็ขออนุญาตปิด position แล้วเราจะไปที่เรื่องถัดไปกันต่อนะครับ ต่อมาครับเรื่อง funding fee และค่าธรรมเนียม เดี๋ยวผมจะ รวบเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ว่าค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับตัวฟิวเจอร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เราก็มา ดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในตลาดฟิวเจอร์นะ ค่าธรรมเนียมของตัวฟิวเจอร์เนี่ย ในกรณีที่เป็นตลาดที่ชื่อว่า perpetual นะครับ คำว่า perpetual แปลว่าไม่มีกำหนดระยะเวลา ท่านจะถือ position เนี่ยไว้จนแก่จนเฒ่าจนนานเท่านานที่ท่านสามารถจะทำได้เนี่ย ก็สามารถทำได้ ท่านยังไม่ล้างพอร์ต ท่านยังไม่โดนกินfunding fee ไปจน wallet ท่านไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ย ท่านพอใจจะถือก็ถือไปเลยนะครับสำหรับตัว perpetual นะครับ แต่ว่ามันมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า quarterly นะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู quarterly มันเป็นยังไง ลองยกตัวอย่างนะครับ BTC ที่เป็น quarterly เนี่ยมันมีเห็นไหมมันมี BTC USDT ที่เป็น quarterly ด้วยสำหรับเมื่อก่อนเนี่ย quarterly มันจะมีแค่ใน CoinM นะครับ แต่ตอนนี้ใน USDTM เขาก็พยายามเพิ่ม service มาให้ใช้บริการ ซึ่งมันก็จะมีกำหนดระยะเวลานะครับในการหมดอายุของตลาด แต่ว่าข้อดีของ quarterly คือมันไม่มี funding fee ท่านก็ถือได้เลยยาวๆนะถือยาวจนเมื่อไหร่ครับ ก็คือจนตรงนี้ครับ วันที่ 25 เดือน 6 เห็นไหม ทุกคนจะถูกบังคับขายนะครับ ทุกคนจะถูกบังคับขายนะไม่ว่าจะขายขาดทุนหรือขายกำไรแต่ position ทุกคนจะหมดอายุวันนี้พร้อมกัน นะครับสำหรับท่านที่เล่นในตลาดนี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัว quarterly แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รับความนิยมนะหลายๆท่านก็ไม่ได้เล่นก็ไปเล่นตัว perpetual ซะส่วนใหญ่นะผมก็เลยขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น perpetual เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้พยายามยกตัวอย่างให้ฟังเรากลับมาที่ตัวนี้ perpetual นะถือไปเลยตามสะดวกเลยนะครับแต่ว่ามันมีอะไรโผล่ขึ้นมาครับมันมี funding fee นะครับ โผล่ขึ้นมาชัดเจนนะครับแตกต่างนะแตกต่างกับ quarterly นะ quarterly ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีนะเหลือแต่จำนวนวันว่าท่านจะต้องเหลือเวลาอีกกี่วันนะ ย้อนกลับไปดู ที่ BTC ที่เป็น perpetual เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมว่ามันมีเรื่องของตัว funding fee นะครับค่าธรรมเนียมของฟิวเจอร์มีอะไรบ้างนะครับมี2ประเภทนะครับค่าธรรมเนียมประเภทแรกเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าเวลาเราทำธุรกรรมการเทรดเราก็ต้องมีค่าธรรมเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิด position การปิด position นะครับเราจะโดนค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าจะเท่าไหร่นั้นท่านก็ต้องไปศึกษานะครับ ซึ่งเราสามารถศึกษาเรื่องเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมได้ในเมนู Home นะครับแล้วเข้าไปที่รูปคนตรงนี้แหละแล้วก็ไปดูเกี่ยวกับตัวค่าธรรมเนียมตรงนี้ VIP ครับเขาก็จะบอกไว้ว่าค่าธรรมเนียมอะไรยังไงเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ อัตราค่าธรรมเนียม ท่านสามารถไปศึกษาได้นะครับว่าค่าธรรมเนียมของท่านในการเทรดฟิวเจอร์การเทรดอะไรพวกนี้นะครับอัตรา margin นะครับเห็นไหมการเทรด USDT M Future อะไรพวกนี้เป็นค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะลองศึกษาดูแล้วกันนะครับบอกไม่ได้พูดถึงนะ ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ถ้าลองอ่านดูนะครับไม่ยากนะครับ คราวนี้เรากลับมาที่เนื้อหาของเราเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ funding fee นะครับที่เราจะพูดถึง เรื่องค่าธรรมเนียมผมพูดไปแล้วนะครับว่าเรามีค่าธรรมเนียมการเทรดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเปิด position แล้วก็การปิด position คราวนี้เนี่ยคำถามที่ถามกันเยอะมากเลยก็คือ funding fee ตรงนี้แหละ funding fee มันคืออะไรนะครับ เรากดลงไปอ่านตรงนี้สินะครับกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เราอ่านนั่นแหละครับนะครับ ถามว่าตอนที่เราเทรดเนี่ย ไม่ว่าจะเปิด position เนี่ยปิด position เราจ่ายค่าธรรมเนียมไหมจ่ายให้ใครจ่ายให้ Binance แต่ funding fee มันแตกต่างออกไปค่าธรรมเนียมตรงนี้เป็นค่าธรรมเนียมที่เรียกว่าค่าธรรมเนียมการใช้กองทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนที่มีการแทง short แทง long กันเนี่ยมันจะเหมือนกันแบบเหมือนไปเล่นเก้าเกนะเวลาวางเงินกองกลางฉัน มีการเกกันไปเกกันมาอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือกองกลางนั่นเองถ้าเกิดคนชนะเขาก็จะกวาดกองกลางไปดังนั้นเนี่ย ถ้าเราลองดูแล้วเนี่ยไอ้ funding fee มันก็คือกองทุนที่เขาเอามาเล่น long เล่น short กันนั่นแหละนะครับตอนนี้เนี่ย ค่าธรรมเนียมมันเป็นบวกเห็นไหม นะครับค่าธรรมเนียมเป็นบวกนะปกติมันจะมีเป็นลบด้วยนะเครื่องหมายลบตรงข้างหน้าเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันเป็นบวกอยู่นั่นหมายความว่า funding fee อยู่ในโซนที่เป็นบวก คนที่เปิด position long เนี่ย มีเยอะกว่าคนที่เปิด position short อันนี้ก็คือวิธีสังเกตง่ายๆนะเห็นไหมมันเป็นบวกแต่วันใดวันหนึ่งที่มันเป็นลบล่ะ ค่าธรรมเนียมตรงนี้มันเป็นลบ funding fee ข้างหน้านะครับ มันเป็นลบเนี่ยแสดงว่าวันนั้นเนี่ยตอนนี้ คนเปิด position short มากกว่า long นะครับ อันนี้ผมพูดแค่นี้ก่อนนะส่วนไอ้ข้างหลังเนี่ยมันคือระยะเวลานะครับ funding fee มีการจ่ายกันประมาณ3ครั้งต่อวัน3ครั้งต่อวันเลยนะทุก8ชั่วโมง ถ้าเอาเวลาในบ้านเราก็คือประมาณ 7 โมงเช้านะครับ บ่าย 3 โมงแล้วก็ 5 ทุ่มอันนี้คือเวลาบ้านเรานะ ซึ่งมันไม่ได้เป๊ะตามนี้นะครับเวลาอย่างเช่นเรา เปิด position เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับมันไม่ได้ว่าเรา 7 โมงเฮ้ยเลยเวลา funding fee แล้วนะครับ 7 โมง 1 วินาทีเปิดเลยนะครับยังมีเวลาเผื่อไปนิดนึงนะครับว่า ประมาณ15วินั่นเองนะสำหรับท่านที่เปิด position ประมาณ 7 โมง 10 วินาทีท่านก็อาจจะโดน funding fee ของรอบ 7 โมงได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ให้มันเหลือมาสักนิดนึงสักนาทีหนึ่งค่อยเปิด position แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ กลัวว่าจะโดน funding fee โอเคคราวนี้เรามาเล่ากันต่อนะครับเกี่ยวกับ funding fee ตรงนี้นะเห็นไหมว่า ตอนนี้มันเป็นบวกป๋องก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าเป็นบวกแล้วเป็นยังไงอ่ะก็คือป๋องจะเปิด position long สมมตินะครับ เปิด position long ขึ้นมานะครับ 0.002 นะครับเปิดเลยนะครับ เปิด position long ขึ้นมาตอนนี้ป๋องเป็นคนถือ long แล้วแล้วก็ตรงนี้มันเป็นบวกดังนั้นเนี่ยคนที่จะจ่าย funding fee ก็คือคนที่ถือ position long แล้วจ่ายให้ใครครับจ่ายให้คนถือ short แน่สำหรับท่านที่ถือ short ก็ไม่ต้องเสียใจไปว่าโอ้โหตอนนี้ติดลบนะครับ ถ้าเราเห็น funding fee เป็นบวกเรายังมีรางวัลปลอบใจอยู่นะอันนี้ป๋องก็เลยเล่าตรงนี้ให้ฟังนะครับ ฟังมาเรื่อยๆนะมีบางท่านเปิด position มาเริ่มเลยนะครับ เปิดleverage ประมาณ30นะครับแล้วก็มีทุนใน cross wallet ค่อนข้างเยอะ เปิด margin ค่อนข้างตก ดังนั้นเนี่ยเวลามันไปถูกทางมันก็จะบวกมากนะครับป๋องเคยเห็นว่าบวก 300-400 ก็มีนะแต่พอตอนเปิดปิด position ปั๊บเฮ้ยตอนแรกเรามีเหรียญอยู่ 1,000 ใน cross wallet เราเปิด position มาปุ๊บถือมาประมาณ2วัน ได้บวก400พอปิด position ทำไมเหลือแค่ ใน cross wallet มีแค่ 1,200 ทำไมไม่กลายเป็น 1,400 อันนี้ก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าบางท่านไม่รู้เรื่องของตัว funding fee ท่านก็จะไม่รู้ว่าท่านโดนกิน funding fee ทุก8ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยต้องระวังตรงนี้ด้วยนะว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราเปิดไหมไม่ใช่ว่าเราเปิดมาแล้วสุดท้ายแล้ว funding fee กินหมดอันนี้ถ้าถือนานกว่านั้นอีกสักวัน2วันปิด position อาจจะ มีพันพอปิด position ทำไมกลายเป็นพันเท่าเดิม ก็เพราะว่าเราใช้ margin ค่อนข้างเยอะ leverage เยอะนะครับ ก็เลยทำให้โดนกิน funding fee เยอะ แล้วถามว่า funding fee จะเยอะจะน้อยขึ้นอยู่อะไร ขึ้นอยู่กับขนาดของ margin แล้วก็ leverage ที่เราใช้นะครับ เหมือนกันครับกับการโลกความเป็นจริงเนี่ยก็คือเราซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ย ยิ่งเราผ่อนเยอะดอกเบี้ยก็เยอะนะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้เราเนี่ยโดนเยอะนั่นเอง funding fee ก็เลยกินเราเยอะ อันนี้ก็เป็น เรื่อง funding fee ที่ผมพยายามจะเล่าให้ฟังนะ ก็ฟังเพลินๆนะวันนี้ฟังเพลินๆยังไม่ได้มาลองสอนเทรดอะไรเท่าไหร่อ่ะต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูที่ คำถามต่อมาก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มา ดูคำถามอื่นต่อนะครับ คลิปนี้เราก็จะจบที่ว่า margin คำนวณยังไงนะครับ ผมจะบอกว่า margin มันคำนวณไม่ยากนะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่า มันคำนวณยังไงกันดีกว่า เรามาที่ตลาด BTC USDT นะครับ Perpetual เป็น cross ของตั้งไว้ 30 เท่านะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะ มาดูเรื่องของขนาด margin บางคนบอกเฮ้ยมันไม่มีให้ใส่จำนวน USDT นะครับ เวลาทุกคนไปเปิด position ทำไมถึงทุกคนถึงโดนล้างพอร์ตถึงจุด liquid เพราะอะไร เพราะว่าเราใส่จำนวน USDT ไม่ได้นะครับเห็นไหม เราต้องดูตรงนี้นะครับ ต้นทุนมันคือกี่ USDT นะครับ แล้วกดลากเอา นะครับ ซึ่งใส่มาแค่ 1%เนี่ย ท่านใส่มา 1%เนี่ยก็ซัดไป 7 เหรียญแล้วเอ๊ะอยากจะเปิดเล็กกว่านั้นนะทำยังไง นะครับ ท่านก็ต้องปรับตัวเลขตรงนี้นี่นะครับ ซึ่งวิธีการคำนวณเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ จากที่เราเห็นนะครับ ถ้าเราลองใส่ดูนะครับ มันคำนวณยังไงก็คือ 0.006 นั่นแหละนะครับ ที่เราใส่ดูแล้วเห็นไหมว่าขนาดของ Margin มันก็คือประมาณ 7.5 เหรียญนะครับ ถ้าท่านอยากรู้เฮ้ยแล้วมันคำนวณยังไง ก็วิธีการคำนวณก็ไม่ยุ่งยากนะ นี่ครับผมยกตัวอย่างการคำนวณให้ดูแล้วกันนะครับ เอาขนาดที่เราจะเปิดนั่นแหละนะครับ ไปคูณกับราคาปัจจุบันณตอนนั้นเมื่อกี้โดยประมาณก็คือ 37,500 นะครับได้เท่าไหร่แล้วก็เอาไปหารด้วยขนาดเลเวลเลทที่เราตั้งนะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณ 7.5 USDT ซึ่ง ถ้าเราลองไปมองตัวอย่างตรงนี้นะครับที่บอกใส่ 0.006 ตรงนี้นะ ลองใส่ 0.006 นะครับ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมประมาณ 7 นิดๆนะครับ ซึ่งราคามันดิ้นไปดิ้นมาเนาะอันนี้มัน 33,000 37,300 กว่าแล้วนะครับก็ดิ้นไปดิ้นมาประมาณนี้นะครับ 7.5 ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการคำนวณว่า บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปออก position ซะใหญ่โตนะครับ อยากจะลองตั้งเล็กๆนะครับ อันนี้คือ 1% นะที่เราเห็นเนี่ย 1% เท่านั้นเอง 0.006 เนี่ย นะครับ ถ้าเราจะตั้งน้อยกว่า 1% เราก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ปรับให้มันเหลือสัก 0.00 เท่าไหร่ล่ะ ปรับให้มันน้อยลงนะครับ 002 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมมันออก margin อยู่แค่2เหรียญเท่านั้นเองนะครับถ้าเราเปิดถูกทางโอกาสที่เราจะทำเงินได้มันก็ ไม่ใช่เรื่องยากนะดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดเงินถุงเงินถังทำให้เราเนี่ยเกิดความเสี่ยงนะเอาแค่นี้ก็พอนะครับเห็นไหม 0.003 3 เหรียญถ้าบวก 100% ก็100 บาท คิดขำๆประมาณนี้นะ เราลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการคำนวณ margin นั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูคำถามอื่นที่ว่ายังมีอีกไหมนะครับก็มี อีก5คำถามซึ่งผมก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปเก็บตกฟิวเจอร์นะครับเกี่ยวกับคำถามตรงนี้ในตอนถัดไป อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์ถ้าท่านชอบคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ